Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. วันนี้ผมจะมาโค่นต้นขนุน เกือบเกือบร้อยปีนะครับ ต้นนี้สูงมากครับ ไม่มี กล้องโฟกัสความสูงของต้นขนุน นู่น นู่นเห็นยอดไหม เห็นไหม สูงมาก เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวมาจะมาโค่น ต้นนี้ล้มยากมาก เป็นเพราะว่าเป็น ไม้ขนุนยื่นต้นตายครับ แรงมากต้นนี้ครับ มาดูใกล้ๆครับเพื่อน เดี๋ยว ผม จะล้มต้นนี้ครับ เพื่อนๆดูด้านบน ให้เข้าช่องนี้เลยครับ ช่องนี้นะครับ ยากมาก เพราะว่าติดต้นลองกอง ติดต้นลองกองต้นหนึ่งแล้วก็ต้นนี้ต้นหนึ่ง ผมจะเข้าช่องนี้นะครับ เสียบช่องนี้ครับ ตรงไปทุกท่านไป ตรงนี้ ช่องนี้นะครับ ซึ่ง เป็นงานยากมากครับสำหรับมือเลื่อยครับ เดี๋ยวผมจะลองทำดู ไม่รู้ว่ามันผิดจะปิดคิ้วหรือว่าจะล้มไปทางไหน เดี๋ยวค่อยดูติดฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ลาวครับจ้ะ Pagi pagi. Apa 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 di memang tahu. ให้ได้กะได้กะ ให้เพื่อนๆดูให้ได้กะเลยครับเหรอ ไม่รู้มันมีมีโพรงไหมเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆไม่รู้เป็นยังไงเป็นรูไหม อุ้ย เดี๋ยวขอโทษด้วย โอ้ยอันนี้ อันนี้ต้องเปิดหน้าอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าเป็นโพรงด้านในโอเคครับเพื่อน ครับมา เดี๋ยวเลื่อยผมก็ไม่ค่อยดีแล้วช่วงนี้ น่าจะไปน่าจะไป ไม่ตะกะไม่ตะกะเพื่อนๆเห็นไหม จะมีไฟออกมา เพราะว่ามีปลวกปลวกกินไม้ขนุนครับ เป็นไม้ขนุนยืนต้นตายแข็งแข็งเนื้อแข็งมากๆครับ เดี๋ยว ผมจะเอา ประแจมาปรับอากาศหน่อย เพราะว่ายังเอาไม่อยู่ครับ ยังเอาไม่อยู่ ยังเอาไม่อยู่ กี่ยังไม่เล่นนะนะ แข็งมากๆเดี๋ยวผม เออจะเปิด เออจะปิดอากาศนิดหน่อยแล้วก็เปิด เออน้ำมันสักเออ เกือบครึ่งรอบประมาณนี้ครับ เพราะว่าจะมีรังรังอะไรรังปลวกกินไม้ขนุนนะครับ โอเค
Pelawi kata
โอเค
ชัดเจน
อันนี้เป็นวิธีของผมที่ผมต้องใช้น้ำมันเครื่องช่วย เพราะว่า ทำให้ใบใบโซ่ลื่นขึ้นครับ ก็ประมาณนี้ครับ เพราะว่ามีแต่ดินมีแต่อะไรครับ เดี๋ยวจะปิดอากาศ นิดหน่อย โอ้แข็งมากครับตัวนี้ เกือบร้อยปีครับเพื่อน อย่า อันนี้รากหญ้าอะไรนี่ เสียวเสียว ไม่รู้ตัวอะไรจะออกมาด้านไหนมั่ง โอเคไหม แข่งปุ๊บปุ๊บเลย ตัวช่วยตัวช่วย แข็ง ยอด โอ้แข็งมาก จะไม่ขาดที มา ออกขาดแล้ว โอ้ โห โอ้โห ที่แข็งไม่ใช่อะไร ดิน ตานออกไป โอ้โห เดี๋ยวออกอันนี้ก่อน ไม้นี่ขาดแล้วเลยนี่ ให้เพื่อนเพื่อนดู อันนี้ตายหกปีแล้วครับ โอ้ ฟังเสียงครับ โอ้แข็งปุ๊บปุ๊บเลย อายะก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ต้นนี้แรงจริงๆครับ ต้องบอกว่าสุดๆครับ มีตะขาบออกมาเพียบเลยเมื่อกี้ไม่ทันได้ถ่ายครับ อันนี้เป็นตัวช่วย เพราะว่ามันมี รังปลวกอะไรมีดินอะไรก็ พยายามหาน้ำมันเครื่องเสริมให้มัน เพื่อทำให้บานลื่นนะครับ สบายแล้วให้มันpakai kita dah. Oh, pakai pakai pakai. Pakai. Kalau nak balik kat nung nak duduk belah nung, kalau nak balik kat ni nak duduk belah ni. ถ้าบอกบอกเพื่อนว่า ถ้าจะล้ม ถ้าอยากให้ไม้ต้นนี้สูงมาก ถ้าอยากให้ล้มไปฝั่งนี้ เราต้องอยู่ตัดอยู่ฝั่งนี้ ถ้าเราอยากให้ล้มในช่องที่ผมบอกต้องอยู่ฝั่งนี้ เวลาเปิดหน้า เปิดหน้า นะครับ พยายาม ทำสามสิบห้าองศานะครับ นะครับ คิ้วทำแล้วครับ คิ้วก็ ทำตรงกับช่องที่เราจะลงนะครับ แต่ว่าที่เรา จะเปิดหน้านี้ที่เรา อ่านี่ก็พยายามทำสามสิบห้าองศานะครับ อย่าไปทำสี่สิบห้าหรือว่าสิบห้าหรือว่ายี่สิบองศาอย่าไปทำเลยครับ อันตรายครับ ถ้า ต้นตายแบบนี้ครับ อันตรายมาก มา น้ำมันหมดว่ะ พยายามเอาออกพวกนี้ก่อน น้ำมันแข็งตัวเฮ้ย ก็เปิดหน้าครับ ประมาณนี้ครับ อ่าให้ได้ประมาณนี้ พอได้ประมาณนี้ปุ๊บเราทำไม้เสียบ ทำไม้เสียบเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำแบบอย่างให้ดูนะครับ ตอนนี้เลย ตอนนี้เลย ตอนนี้ คนเดียวทำได้ เอาเสียบให้ดู เอาพระ ใส่ไหนโอเคเดี๋ยวทำที่เสียบก่อน เพื่อความชัวร์นะครับ ดูตาขนาด จริงยังแข็งอ่ะ ทำอันเดียวก็พอแล้วครับ แต่ว่าต้องให้ลื่นนะครับ ให้ลื่นถ้าไม่ลื่นไม่ได้มันติด อันนี้ต้องให้ลื่นนะครับ โอเคได้ ต้นแบบนี้ล้มยาก แต่ใช้ ความกล้าแล้วก็ความ สามารถแล้วก็เทคนิคส่วนตัวนะครับ ได้ เราก็ จะมาใส่ตรงนี้ต่อเดียว จุดนี้เราที่เราจะใส่ โอเคพอตามนี้ เราจะใส่จุดนี้ต่อเดียว เราก็จะใส่ตัวนี้ใส่ก่อน ใส่นี่ก่อนเสียบตรงนี้ นะครับเพื่ออยากให้ไม้ เวียนแล้วก็ลงช่องที่เราต้องการ เดี๋ยวลองดูว่าผมจะทำได้ไหม ช่องนี้ เราต้องหาไม้ตอกนะครับ ไม้อะไรก็ได้ที่ไม่ต้องหนักมาก โอ้ อันนี้เป็นกิ่ง นะพอไอ้ต่อ กิ่งขนุนนะครับโอ้โห ดูนะ โอ้แข็งปุ๊บเลย ไม่รู้กี่ปีที่ว่าหล่นจากต้นมา ก็ตอกเลยเบาๆเบาๆ หักเลย ได้ เดี๋ยวเราจะทำ ปิดเลย ถ้าว่าเราเปิดมุมแบบนี้มันจะไปตรงเลย โดนข้างหลังกล่องเราต้องพยายาม เจาะให้ทะลุฝั่งนู้นก่อน แล้วก็ค่อยลากมาฝั่งนี้ อ๋อโดนสวิตช์ หยุดแป๊บเดียว ต่ออีกที พยายามต่อครับ จนกว่าไม้ จนกว่าคิดว่าจะไป เราต้องสังเกตการณ์นิดนึงเพราะว่าเป็นขนุนยืนต้นตายฟังเสียง นี้ประมาณ ใกล้ไปแล้วครับ ก็ขอให้ต้นนี้ล้ม ในทางที่ผมต้องการนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ก็ ผมถ่ายคลิปเพื่อทำแนวทางให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันครับ แต่ละคนแต่ละ สไตล์ไม่เหมือนกันครับ ถนัดแบบไหนทำแบบนั้นเลยครับ ตาม อันนี้ต้องเจาะก่อนนะเจาะไอ้ทั้งหมด ไม่ลาก Balik. Mah, mah. Apa apa? มาแล้ว ที่ไม่ล้มเพราะว่าอะไร ติดฝั่งนี้ อยากจะไปล้มฝั่งนู้นเราต้อง ทำฝั่งนี้นะครับเอาออกฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นเลยครับ อย่าทำในช่องนี้เพราะมันติดนะครับเปิดข้างบนเลยครับ แต่ว่าเราต้องไม่ไม่ต้องอยู่ฝั่งนี้ครับเราต้องอยู่ด้านหลังนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็เริ่มแล้ว ก็ออกเลย นี่อ่าเห็นไหมครับ ก็ติดอยู่ เห็นไหม นี่ก็ใกล้ล่มนะ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนเพื่อนดูครับ อันนี้เป็นยืนต้นตายพายลมยากมากครับ สูงๆแบบนี้ โอ้นับด้วยนับด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงอันตรายมาก ติดเลยล่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ให้ดูดิ เดี๋ยวก็ล้มไอ้นี่ไม่เสียต้นไม้ หาหน้าตัวเดี๋ยวแป๊บนึง ต่อหรือเปล่า hati hati
Kena kata pun nak siapa lah.
อ๋อ แล้วนะ Balik dah. Itu dah nak bijak.
เห็นไหม
Asal tak tak hati dah, pak.
อืม
Asal tak. Itu dah. Ni cara. Cara cara. ไม่ต้องเป็นห่วง
Tolong ya.
อ่า เก่งเหมือนกัน ฮะ nampak tak?
Ha. Ha tu.
Mana tanah dulu tak saya.
Dah. Ha, dia kata. Ha. ไปแล้ว
เย็น
ระวังระวังหน่อย
พยายามหนีนะนะระวังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
อืม
Nampak tak weh? Cara weh, pak. เอาเลื่อยออกก่อน Nanti nanti kalau pak.
อื ม
Nanti tengok eh. Nampak tak?
ก็ dah.
Tengok sini. Kau tak una.
อืม
ต้องตัดนะครับ Dia tunjuknya kurang ni. Tak rasa jumpa aku orang tahun ni ni. Belum. Ya dah dapat.
Tengok kita ada batuh kongsi dia dah. Tengok kita tak batuh tahu dah. Molek. Bat
Tak masuk.
dah tak batuh eh dah.
Ha?
Nu apa yang nu you tak batuh lagi tengok ni dah. Nu ya tak molek dah.
Ya.
Molek molek.
Boleh.
Hmm.
Tu tak ada guna dah tu. Dia balik eh.
Oh.
Dia kerak ni eh, balik lalu tu. Oh, wah ge ge tu tak boleh kena kena tukar ge. Tak. Tak boleh bukannya aku hati.